ฝนตกเมื่อคืนตกแรงไงรีบมาดูสวนเลย มาดูปีกล้วยก่อนเป็นไงมั่งหักไหม ต้นเอ็นไม่หักไหมอยู่สภาพดีครับ ติดสายไฟอันนี้สายไฟไปกระท่อมลุงไง สภาพก็โอเคอยู่ นึกว่าตายหมดแล้วนึกว่าล้มแล้วลมแรงมากแล้วเมื่อคืนนี้ครับ นี่ก็ สภาพยังดีอยู่ ทุกต้นเลย ตกแรงน่ากลัวมากเลยตกทั้งคืนเลยครับเมื่อคืนเนี่ย ดูเครือกล้วยกัน โอเคอยู่ มีต้นเอ็นมานิดหน่อย เขาก็เริ่มจะใหญ่ขึ้นมาแล้วล่ะ ตอนนี้ก็ไม่เป็นไร คิดว่าล้มหมดแล้วตอนนี้ผมขุดไปหมดไง เขาจะไม่ค่อยมีฐาน อันนี้ก็ต้นกล้ามะละกอที่ผมมาปลูก ลูกดกแล้ว ลูกเริ่มใหญ่แล้วครับ เต็มต้นเลย เนี่ยปลูกพร้อมกันแต่ต้นนี้เตี้ย ไม่น่าเชื่อว่าปลูกพร้อมกันด้วย แต่ต้นนี้กลายเป็นต้นใหญ่ดก อันนี้ก็อยู่หัวบ่อครับ เริ่มลูกใหญ่แล้วอยู่หัวบ่อของไส่ไก่ อันนี้ต้นใหญ่ ผมคิดว่าหักหมดแล้วต้นไม้ผมลมแรงมากเลย แต่ใบเหลืองนี่เราต้องทิ้งหรือเปล่าผมไม่เข้าใจยังศึกษาไปไม่ถึงนะครับใบเหลือง เดี๋ยวไปดูฝรั่งกัน อันนี้ก็เป็นกิมจูยังอยู่สภาพดีครับต้านลมได้ ยังอยู่สภาพดีอยู่ นี่ครับ กิมจู นึกว่าหักหมดแล้วลมแรง นี่นะกิมจู ก็ยังไม่หักยอดก็ยังแน่นอยู่ ไปดูของปอสือกัน งวดก่อนตกแรงหักงวดนี้ไม่หักครับค่อยชั่วหน่อย อันนี้กิมจูครับปลูกติดกับตะไคร้ อันนี้ก็หงปอดสีที่เอามาใหม่ เขาก็แตกยอดแตกพุ่ม หงปอดสือยังอยู่ครับงวดนี้ไม่หักเนาะ งวดก่อนก็หักตรงนี้ตรงนี้หัก วันนี้ไม่หัก เนี่ยฝรั่งไส้แดงของปอสือ วันนี้ไม่หักแข็งเชื่อหน่อย แต่เมื่อคืนลมแรงแบบนอนไม่หลับเลย บ้านสะเทือนเลย แล้วต้องลุกมาถ่ายเสียงฝนเนี่ยฝนตกแรงมาเลยถ่ายคลิปไว้ดู แข็งชั่วหน่อยงวดนี้ไม่มีหักเลยครับ งวดก่อนหักเยอะ นี่ของชั้นสือ ออกดอกแล้ว ออกลูกแล้ว ตัวนี้ที่มาใหม่ ตัวนี้ก็มาใหม่ ยังรอด ลมแรงก็ยังรอดครับ อันนี้ตะไคร้ที่ผมปลูกใหม่ก็แตกยอดมาแล้ว ขาก็แตกยอดแล้วครับ ต้นนี้ที่โค่น เมื่อตอนที่ผมถ่ายมะม่วงที่ว่าลมแรงโค่นเนี่ยผมก็ทำหลัก ผมก็ผูกหลักให้เขาใหม่ ผูกสองอันเลย ผูกสองขั้นตอนแล้วกันเขาล้ม เมื่อคืนลมแรงแล้วก็ล้มอีกไม่ล้มแล้ว อันนี้ก็เป็นกิมจู แนวนี้จะเป็นกิมจูครับ เป็นกิมจูหมดเลย ยาวไปถึงนู่นเลยครับ เดี๋ยวไปดูต้นกล้วย นะต้นกล้วยหน่อกล้วยที่ปลูกใหม่ครับโอเคอยู่ รอดมาแล้วครับเป็นแถวเลยรอดมาแล้ว วันนี้ก็อากาศก็โอเคอยู่อาจจะถางหญ้าไปเรื่อยๆขยับหญ้าเข้าไป แล้วผมก็จะลงกล้วยน้ำว้าไปเรื่อยๆนี่ก็เตรียมหลุมไปเรื่อยๆน้ำก็ขันเก็บน้ำไว้ เดี๋ยวมันจะถางไปเรื่อยๆเรื่อยๆแล้วค่อยขยับหญ้าออก มาลงหน่อกล้วย อันนี้กล้วยผมก็เริ่มทำงานแล้วเริ่มยาวแล้ว รู้สึกจะ3 วันแล้วนะหน่อกล้วยผมเอามาลงเนี่ย ตัวนี้ก็เป็นลำไยพันธุ์อีดอครับ แต่ผมไปดูใน YouTube ก็ต้องทำเป็นโคกปลูกอันนี้ผมปลูกผิดหรือเปล่าไม่รู้ ผมปลูกไว้ริม ใกล้ๆรั้วนี่ครับ โอ้มีนกด้วย นกออกไม่ออกไปแล้ว เขาต้องเป็นโคกแล้วก็เหมือนคล้ายๆปลูกทุเรียนนี่เนี่ยเขาบอกต้องยกโคก ไม่ให้น้ำเขาแหลกแฉะให้น้ำมันไหลไปตามโคก เขาชอบน้ำแต่เขาไม่ชอบน้ำแฉะ อันนี้ปลูกผิดสูตรแน่เลยแต่มันไหลปลูกไปแล้วไม่อยากถอน ลองดู ลำไยอะไรพันธุ์อีดอเลย ตัวนี้ก็จะเป็นต้นกล้ามะม่วง งาช้างที่เป็นลูกสีชมพูกลมๆใหญ่ๆนะครับ แถวห้องเช่าที่ผมอยู่กรุงเทพมาเขาปลูกกันเต็มเลยลูกสวยมากเลยสีชมพูแดงๆแถวทุ่งคูนะครับแถวอิสลามเขาปลูกกัน ผมก็เลยชอบเลยสั่งมาปลูกครับลองปลูกดู เห็นลูกก็สวยดีเป็นลูกสีชมพูอมแดงๆลองดูครับ ลูกออกมาก็คงจะสวยอย่างที่เคยเห็นที่ห้องเช่านั่นแหละ โซนนี้ผมจะลงมะม่วงเต็มนะครับ นี่เป็นมะม่วง นี่กล้วยเราก็เริ่มแล้ว นี่ครับต้นกล้วยเขาก็แตกยอดแตกใบมาแล้ว ชมพู่ผมโดนแมลงกินใบนะครับนี่ชมพู่ แมลงก็กินใบ ครับผมแค่นี้นะครับฝากติดตามด้วยนะครับ